สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ podcast ครั้งนี้ค่ะอยู่กับสิริวิไลโคชนาถมาติดตามบทความที่น่าสนใจในเรื่องที่ว่า CEO ทั่วโลกคาดเศรษฐกิจโลกซบเซาเล็กน้อยในช่วงสั้นๆและจะฟื้นในระยะ 3 ปี เชิญติดตามรับฟังค่ะ วันที่ 11 ตุลาคม 2565 การสำรวจ KPMG 2022 CEO Outlook ซึ่งสอบถาม CEO มากกว่า 1,300 คนจากองค์กรที่ใหญ่ที่สุดของโลกเกี่ยวกับกลยุทธ์และมุมมองในอนาคต พบค่ะว่าผู้นำ58%คาดว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยจะเกิดขึ้นเป็นระยะเวลาสั้นๆค่ะ และก็ไม่รุนแรง ผู้บริหารระดับสูง14%ระบุว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยเป็นหนึ่งในข้อกังวลเร่งด่วนที่สุดในปัจจุบันเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะจากต้นปี 2565 ที่9%ในขณะที่ความเหนื่อยล้าจากการที่ต้องอยู่กับโรคระบาดมาเป็นเวลานานอยู่ในอันดับต้น15%ค่ะในปีหน้าค่ะ CEO ทั่วโลกมากกว่า 8 ใน 10 คนหรือ86%คาดการณ์นะคะว่าจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยโดย71%คาดการณ์ค่ะว่าจะส่งผลกระทบต่อรายได้ของบริษัทสูงถึง10%ผู้บริหารระดับสูงส่วนใหญ่ค่ะเชื่อว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยจะส่งผลกระทบต่อการเติบโตที่คาดการไว้ก็คือ73%อย่างไรก็ตามค่ะ 3 ใน 4 ก็คือ76%ได้มีการดำเนินการเพื่อป้องกันองค์กรจากภาวะเศรษฐกิจที่จะถดถอยไปเรียบร้อยแล้วแม้จะมีข้อกังขาเหล่านี้ผู้บริหารระดับสูงก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในด้านการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในช่วง 6 เดือนข้างหน้า73%มากกว่าในเดือนกุมภาพันธ์60%เมื่อ KPMG ได้สำรวจ CEO 500 คนสำหรับ CEO Outlook Pulse นอกจากนี้ผู้นำ71%เชื่อมั่นเกี่ยวกับแนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจในช่วง 3 ปีข้างหน้าเพิ่มขึ้นจาก60%ในต้นปี 2565 และเกือบ 9 ใน 10 85%เชื่อมั่นในการเติบโตขององค์กรในช่วง 3 ปีข้างหน้า บิล โทมัส ประธานและ CEO KPMG International กล่าวว่าวิกฤตที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยๆ เช่นโรคระบาดทั่วโลก ความตึงเครียดทางการเมือง แรงกดดันด้านเงินเฟ้อ และปัญหาทางการเงิน ได้เกิดขึ้นติดต่อกันในระยะเวลาสั้นๆ และส่งผลต่อมุมมองของ CEO ทั่วโลก แม้ว่าภาวะเศรษฐกิจคือความกังวลอันดับต้นสำหรับผู้นำธุรกิจในขณะนี้ แต่ก็น่ายินดีที่จะเป็นความเชื่อมั่นในหมู่ผู้บริหารเกี่ยวกับบริษัทของตนเอง และแนวโน้มการเติบโตในระยะยาวเหตุการณ์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะได้สร้างความวุ่นวายให้กับแวดวงธุรกิจเป็นอย่างมาก ผลการสำรวจของเราทำให้เห็นข้อดีท่ามกลางวิกฤตว่าการต่อสู้เพื่อเอาชนะบททดสอบเหล่านี้ทำให้ผู้บริหารมีความมั่นใจ เรื่องความยืดหยุ่นของแต่ละองค์กรมากยิ่งขึ้น และมีความมุ่งมั่นมากยิ่งขึ้นในการรับมือกับความไม่แน่นอนที่เผชิญอยู่ในปัจจุบัน เจริญผู้สำลิดเลิศ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร KPMG ประเทศไทย เมียนมาและลาวกล่าวว่า ด้วยความท้าทายและปัญหาใหม่ๆ ที่ส่งผลต่อธุรกิจอย่างต่อเนื่อง บริษัทต่างๆ ในประเทศไทย ต้องมั่นใจว่าพนักงานของท่านมีทักษะที่เหมาะสมในการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง และมีความยืดหยุ่น การเพิ่มทักษะและเรียนรู้ทักษะใหม่เป็นกุญแจสำคัญ นอกจากนี้การกระจายห่วงโซ่อุปทานและรูปแบบธุรกิจที่หลากหลาย จะช่วยบรรเทาความท้าทายและการหยุดชะงักของธุรกิจ อันเป็นผลมาจากความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจและด้านอื่นๆ ผลการสำรวจที่สำคัญ ประเด็นการคงจำนวนและลดจำนวนพนักงานอยู่ภายใต้การพิจารณาอย่างหนักสำหรับ CEO จากความวุ่นวายทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องค่ะ มีสัญญาณบ่งชี้ว่าการลาออกครั้งใหญ่อาจค่อยๆลดลง โดย CEO ร้อยละ 39 ได้ดำเนินการคงจำนวนพนักงานแล้ว และร้อยละ 46 กำลังพิจารณาลดจำนวนพนักงานในช่วง 6 เดือนข้างหน้า อย่างไรก็ตามในช่วง 3 ปีข้างหน้า มีการคาดการณ์ในเชิงบวก โดยมีเพียงร้อยละ 9 เท่านั้น ที่คาดว่าจำนวนพนักงานจะลดลงอีก ความไม่แน่นอนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์โดยการนำดิจิทัลมาใช้ในระยะยาว ในขณะที่ความไม่แน่นอนในปัจจุบัน ผลักดันให้ CEO ให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลต่อไป ธุรกิจร้อยละ 40 ค่ะ ได้หยุดกลยุทธ์การเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลไว้ชั่วคราว และอีกร้อยละ 37 วางแผนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนดังกล่าวในอีก 6 เดือนข้างหน้าค่ะ ในระยะยาว CEO มากกว่า 1 ใน 4 เชื่อว่าการพัฒนาสู่ระบบดิจิทัลและการเชื่อมต่อทางธุรกิจ มีความสำคัญต่อการบรรลุเป้าหมายการเติบโตในอีก 3 ปีข้างหน้า ร้อยละ 74 ยังเห็นด้วยว่าการลงทุนเชิงกลยุทธ์ด้านดิจิทัลและสิ่งแวดล้อม หรือ Environment สังคม Social และบรรษัทภิบาล Governance หรือ ESG ขององค์กรนั้นเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก การให้ความสำคัญในการป้องกันความเสี่ยงด้านชื่อเสียงและเทคโนโลยี เทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่และก่อให้เกิด disruption ได้กลายเป็นความเสี่ยงสูงสุดต่อการเติบโตของธุรกิจในช่วง 3 ปีข้างหน้า นอกจากนี้ CEO ยังได้ระบุความเสี่ยงด้านอื่นๆ อีกหลายประการที่มีความเสี่ยงสูงสุดต่อการเติบโต ได้แก่ความเสี่ยงด้านชื่อเสียง ปัญหาด้านกฎระเบียบและการปฏิบัติงาน และการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ความเสี่ยงด้านชื่อเสียง เช่นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกับลูกค้า หรือความคิดเห็นสาธารณะ สร้างความกังวลให้กับ CEO มากขึ้น เมื่อเทียบกับต้นปี 2565 ร้อยละ 10 ในเดือนสิงหาคม เทียบกับร้อยละ 3 ในเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อตอบสนองต่อความท้าทายด้านภูมิรัฐศาสตร์ องค์กรร้อยละ 51 หยุดทำงานกับรัสเซีย และร้อยละ 34 วางแผนที่จะทำเช่นนั้นในช่วง 6 เดือนข้างหน้า การรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ไม่ใช่ภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดขององค์กรอีกต่อไป เพราะองค์กรต่างๆ เตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีมากขึ้นค่ะ การรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ตกอันดับความเสี่ยงต่อการเติบโตจาก 5 อันดับแรกในปีที่แล้ว โดยมี CEO เพียงร้อยละ 6 เท่านั้นค่ะ ที่ระบุว่าเป็นความเสี่ยงสูงสุดร้อยละ 17 ในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 อย่างไรก็ตามความปลอดภัยทางไซเบอร์ทวีความสำคัญ โดย CEO ร้อยละ 77 ระบุว่า องค์กรมองว่าการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลเป็นหน้าที่เชิงกลยุทธ์ และเป็นแหล่งความได้เปรียบทางการแข่งขัน CEO จำนวน 7 ใน 10 คน ร้อยละ 73 เชื่อว่าความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ ยังก่อให้เกิดความกังวลต่อการโจมตีทางไซเบอร์ขององค์กร กว่า 3 ใน 4 ขององค์กรหรือร้อยละ 72 มีแผนรับมือการโจมตีจากแรนซัมแวร์ อย่างไรก็ตาม CEO จำนวนมากขึ้นตระหนักว่าองค์กรของตนไม่พร้อมสำหรับการโจมตีทางไซเบอร์ โดยเกือบ 1 ใน 4 หรือร้อยละ 24 ยอมรับเช่นนั้นในปี 2565 เทียบกับร้อยละ 13 ในปี 2564 ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกดดันให้เพิ่มความรับผิดชอบด้าน ESG ในด้านความท้าทายที่สำคัญที่สุดในการสื่อสารประสิทธิภาพของ ESG ต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย CEO เกือบ 1 ใน 5 หรือร้อยละ 17 ระบุถึงความสงสัยของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับการฟอกเขียวหรือ Greenwashing เพิ่มขึ้นจากร้อยละ 8 ในปี 2564 CEO มากกว่า 1 ใน 3 หรือร้อยละ 38 กล่าวว่าองค์กรของตนไม่สามารถถ่ายทอดเรื่องราว ESG ที่น่าสนใจได้ดีพอ ผู้ตอบแบบสอบถามเกือบ 3 ใน 4 หรือร้อยละ 72 ยังเชื่อว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจะเพ่งเล็งประเด็น ESG ต่างๆ เช่น ความเท่าเทียมทางเพศ ผลกระทบต่อสภาพอากาศ และอื่นๆ มากยิ่งขึ้นต่อไป ในแง่ Talent เมื่อเทียบกับช่วงต้นปี 2565 ผู้บริหารระดับสูงเชื่อว่าการมีความสามารถและทักษะที่เหมาะสมเป็นกุญแจสำคัญในการบรรลุเป้าหมายการลดคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ หรือเป้าหมายอื่นๆที่ใกล้เคียงกันเกือบ 1 ใน 4 หรือร้อยละ 22 กล่าวว่าการขาดทักษะและความเชี่ยวชาญเป็นอุปสรรคต่อการนำโซลูชันไปใช้เพิ่มขึ้นจากร้อยละ 16 เมื่อต้นปีนี้ แรงกดดันทางเศรษฐกิจทำให้การบรรลุเป้าหมาย ESG ชะลอตัวลง CEO ระดับโลกตระหนักถึงความสำคัญของการปฏิบัติการด้าน ESG ต่อธุรกิจของตน โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในด้านการปรับปรุงประสิทธิภาพทางการเงินและขับเคลื่อนการเติบโต ผู้บริหารระดับสูง69%สังเกตเห็นความต้องการที่เพิ่มขึ้นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในรายงานและความโปร่งใสเกี่ยวกับ ESG ที่เพิ่มขึ้นจาก58%ในปี 2564 CEO เกือบครึ่งหรือ45% เห็นด้วยว่าความก้าวหน้าด้าน ESG ช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพทางการเงินขององค์กร เพิ่มขึ้นจาก37%ในปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามค่ะในขณะที่ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจยังคงดำเนินต่อไป CEO จำนวนครึ่งหนึ่งได้หยุดโครงการ ESG ลงชั่วคราว หรือพิจารณาโครงการ ESG ที่มีอยู่หรือที่วางแผนไว้ในอีก 6 เดือนข้างหน้า และ34%ได้ดำเนินการหยุดโครงการชั่วคราวไปแล้ว
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ